สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพื้นเมืองครับผม มาเบิ่ง พากันมาลักปลาบ่ครับนี่ <laughs> ว่าเอาปลาคือมาลักปลาครับ คือเป็นมืดๆจังซี่
ปลาน้ำบก มีปลา ปลาปล่อย ปลาเลี้ยง
<laughs> มันมาลักปลาเด้อครับ หนองบ่าวเลโคอยู่ <laughs> เว้าหยอกซื่อๆดอกครับ แต่ว่าอาจสิมืดแหน่หน่อย มันมืดน่ะ วันมาลักปลาเว้ย มันมืดคักไหม
มืดมาบ่มันป่าเนี่ย มันตั้งฮ้อนตาย ลักอิหยัง
ครับ ยามมื้อคืนบ่พากันหาเด้อครับ มาหายามมื้อคืน เอ้ย มายามเว็นบ่พากันหา
บ้านรอบนึงบ่แห้ง มันเอาไปรอบนึงล่ะ
อ๋อ อาจสิมืดครับ มืด
รอบสอง
รอบสอง รอบสามก็ว่าไป
รอบสองครับ
มืดครับ มืด ครับ เล็กโคกำลังหาปลา ยามมื้อคืนมันฮ้อนครับผม ต้องหายามมื้อคืน ยามเว็นมันฮ้อน ก็เลยต้องหายามมื้อคืนกัน ก็มีทีมงานน่ารักจังเลยครับผม อยู่ในนี้ก็เลย เซฟไซ บ่าวเล็กโคครับผม
ปลาบ่ปล่อยคัก
มันบ่ได้มาลักปลาเด้อครับ ปลาหนองสาบ่าวเล็กโคเด้อ แต่ว่าแบบมาแบบมืดๆครับผม ก็ยังมาลักปลานี่ล่ะ
มันบ่ใช่ เอามาใส่กันน่ะ งุ้มปลานี่
โอ้ เมนูหอยครับผม ครับ
เอาหอย เอาขี้ ลงไปเอา อยู่ในหั่นละ กูมีไปเด้อมึงอย่าหั่น ซ้ำพอดีแกงนี่ล่ะหวา
พอดีตอนมีอารมณ์อยู่อะ
ไปหั่นละ
นี่ครับ บ่ได้มาขโมยเด้ แต่เฮ็ดคือยังมาลักปลานี่แหละครับผม
น้ำห้ามื้อนะ
เอาละครับ
ตะเพียน แม่นบ่ อันแดงตะเพียนคือเก่า บ่ได้ข้างในแหนี่เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> ข้างนอกแห
นี่ครับ บ่ได้มาลักปลาเด้อ แต่ว่าเฮ็ดคือยังลักปลานี่ล่ะ
บ้านี่แหละ
บ่ได้ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านตั๊ว
โอ้ ใจบ่ควรมือ ไปบ่ใช่ มันไปตะออกว่าขี้ดีๆ มันขี้ขนมอยู่ไง
ออกบ้างบ่อนไผสิสวดอยู่นี่
เออ งมหาไม่เห็น
ว่าได้เต่า
ห่วย
แต่ว่าเซฟเพิ่นขึ้นว่าได้เต่าเด้
ไปแล้ว
เลยครับเด้อ มาหาปลา หาปลาช่วงกลางคืน
นั่นเลยตะเพียน
น่ะ เมื่อคืนก็ยึดหน้าประมาณจะแปดนัดนี่แหละ เอ้า ยิงอีหยังยังว่า ยังว่า ฮะ จัก ตัวเราบ่อนอัน ห้องนะอันล่ะ มันจะว่าอยู่หั่น เราหั่นล่ะ เออ
ว่าไปดูข้างในนี่ใส่ ไล่แมงออกไปเลย
ตัวเนี้ย ปลาขาวน้อยตัวนี้ อะไร ลมเหรอ ลมเจ้าเอ๋ยแล้ว
โอ้ย ปลาค่อตัวนี้
เอ้ย ปลาค่อมันก็อยู่ในหนองนี่แหละ โอ้ย หอยคันก็มีตัวนี้ หอยคัน
เตะ เตะ แม่นแล้วเตะ
นั่น
ปลาค่อไหม โอ้ย โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ย ดูหันหลายนี่
กำของเจ้าของบ่
ไปอีกแล้ว โอ้ย มาสั่งอยู่เนาะ โอ้ย มันไปอยู่ มันไปอยู่ นี่ดิ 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 นี่ดิ
เอาจับเอาไป
นี่ดิ มันไปแล้ว
โอ้ พอดีตอนมีอารมณ์ตัวนี้
ตัวหันละ ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ
นี่ โอ้ บ่แม่นปลาช่อนแล้วครับ ซุมื้อนี้ปลาค่อ เพราะว่าปลาช่อนนี่มันหาบ่ได้ดอก มันหายาก
พันตัวนี่
เออ
ว่าวันไปเลยเฮ้ย
แต่ปลาช่อนนี่บ่ได้มันดอกครับผม เพราะว่ามันช็อต พอดีได้ปลาค่อ
นี่ผมเอามาแล้ว
นี่ครับ หลังจากหาปลาช่วงกลางคืน ในการนี้ครับ ปลาได้หลายอยู่ ซุมหนึ่งเพิ่นเอาลงปล่อยหนองแล้วครับ เพราะว่าเฮาหนองหั้นน้ำสิเบิดนะ เลยไปพากันไปเอาปลามาปล่อย ซุมตัวมันตายก็เอามาปิ้งครับผม <laughs> แต่ว่าข้อยใส่ถุงเท้าเข้าไปเต็มเกิบ ถุงเท้าข้อยอะยะเฮ อยู่สวนบักม่วงสายเปอยู่หลังบ้านเรา มีแต่อันเดียว กับอยู่อั่น
น้องเงือดห่วย คือเพียอยู่นี่
โอบเกลือ
มาหน่อยมึงเศร้าหลดไปหาหนองแห
ยัง
มึงว่าหากินทางน้ำบ่มันดอก กูว่ามึงต้องหากินทางโคก ขึ้นภูไปสั่นหมานอยู่ ลงน้ำเด็กโตขึ้น
ฮะ
เด็กโตขึ้น
ถ่านกำลังหุง ปิ้งปลาครับผม เอ้ย เฮ้ย ใส่สองขาหน้าเจ้าเด้ โอ้ แม่นใส่มือสองข้างเจ้าเด้ <laughs> ข่าตะไคร้ อู้ย นั่นดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังฮ้อนครับผม
นี่บ่
นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงของแท้ครับผม <laughs> ต้มปลาอยู่แม่ <laughs> ปลากิน ปิ้งปลาว่าซั่น
ปั้นกินทานนี่คือเนาะ
หิวหัก หิวหนักลูกนาแล้งนะครับเด้อ บ่แม่นนาฮีแล้ว ซุมื้อนี้เปลี่ยนแล้ว เพราะว่ามันหยังนี่ <laughs> อันนี้แล้วเนี่ย ต้มส้มปลาค่อ ส้มอีหลีเด้อครับ ใส่ส้มมะขามอ่อน ต้มแบบบ้านๆ แบบสมัยเดิมๆ แต่กี้แต่ก่อนนะครับ ยังแซ่บแบบธรรมชาติ ต้องไปใส่หมากใส่หยังมัน มันก็มีแนวซิมว่ะ ซ้อนสด ปิ้งปลาก็ได้การครับ สุกดีแล้ว บ่าวเลโคเพิ่นบ่แล้ว ขาดตำหุ่งบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า ขึ้นเมือตำหุ่งก่อน <laughs> โอ้ คุณแม่เพิ่นฝานไว้อยู่เนาะ ตอนเฮาออกไป เพิ่นเลยสิไปตำ เพิ่นใส่ข้าวเหนียวบักม่วงแล้วกิน ข้าวเหนียวบักม่วงของแท้เลยล่ะ
ปานนั้น ปานว่าบ่อยากเขา
<laughs> ฮะ โอ้ สมเพิ่นไปตำบักหุ่งมาอีหลีเว้ย เข้าท่า เข้าท่า
โอ้ย ซั่นนะ ใส่ร้อน โอ้ย
เอ้ย ต้ม
คนขี้คร้านก็ว่าจั่งซั่นล่ะบักห่า บ่แซ่บเรื่องของมึง กูแซ่บ
บ่ต้องไปแล้ว
กูบ่ไปหาหมอกูนี่
<laughs> เด้อครับเด้อ เข้าเดิก รอบเดิกครับผม เพื่อสิลักปลามาได้เนาะ <laughs> คอยคลานคอยบอบมาครับผม
กูมักหยังดอก กูมักแต่พ่อได้มา
เว้าเล่น
เขามาเก็บมางุ้มพี่นา
<laughs>
ซุ่นปลาไว้นี่คือมานั่งเบิ่งเนาะ โอ้ย กูเงือด
เอาเพิ่นกลยุทธ์ของเพิ่น
โอ้ย มันเด็กตัวถามดูนั่น เด็กตัว
ฮะ
เด็กตัว
โอ้ย กินสองตัวอยู่ ตัวขาวตัวหนึ่ง
นี่ก็มีดฟันเอาซ้ำ ปลาง่วม
ชึบ
หากินบ่ได้
โอ้ สมเพิ่น ที่จริงที่แรกสิบ่ต้มนะครับ แต่ว่าเพิ่นหิวหนักลูกนาแล้ง
<laughs> เออ หน้าบา หน้าบาขี้กระต่าย ว่ากินใต้หน้าบาขี้กระต่ายเหรอ เขาจะว่า เออ หน้าบา
นะ ไผกินข้าวบ่แซ่บ เบิ่งบ่าวเลโคกินครับผม รับรอง
เจ้าอยาก
นี่แหละ ปิ้งปลากันเลย เฮ้ย
เขาหมูงาม ไม่ใช่บ่ท่วง แต่ว่าเขาบ่เก็บขึ้นมาใจ
ปล่อยลงไป
คือบ่ลงไป แต่ว่าตำหุ่งอยู่อะ
เขาร้อนบ่นี่
เนี่ย เอาเย็นว่ะ
ได้การให้เขา
เฮ้ย ยายหนึ่งคือว่าเดี๋ยวนี้มันเย็นแล้ว
มันเย็นนี่กัน ตอนเขาก็เขาเย็นเย็นเย็น โทษประธานนี่แหละงั้น เดี๋ยวจะจาก ที่ว่าหลังครัว เออ ที่ว่า เออ หลังครัว สวนครัว มันเจ้าของ
นี่ครับ จิ้ม
ตำหุ่งแล้วเก็บมาพร้อม ครับ ได้ก็ใส่ฟักกูเขาว่า
อยากบอกอยู่
เข้มเพื่อนบ่
บ่ แซ่บอีหลีครับผม
เขาว่ามันอยากต่างเลยเนี่ย บาดโทษครับ
หาแนวแม่นบ้างวะ เฮ็ดอยู่เถียง สรัญยู วงศ์กระจ่างในการนี่เว้ย ทำได้ดี แม่นแบบ
วิวเลยบ่ ยอดวิว ยอดวิวหลายขนาด
กินข้าวแล้วนอนหลับ ดีพร้อม
มีหม่องนอนพร้อม ตัวเบิ่งยามบินให้อยู่หั่น แต่เนี่ยมันเป็นอึมครึม เออ มันอึมครึม มันบ่โล่ง
ปลามันหลาย จะปลูกปาล์ม
คือบ่ ไผบ่ฮู้จัก
คือบ่กินน้ำนะ
บ่ฮู้จักว่ามีอัน
คือบ่กินน้ำล่ะ
กินแล้ว บ่ฮู้จักว่ามีเถียงอยู่หั่นเลยนะ ผมบ่เคยเข้าไป แต่ว่าพอหลังจากน้องสาวน้องเฮาตึกป่านั่นขึ้นไปยืนเบิ่งอยู่หั่นเจ้า แปนเนาะ ข้างหลังนั่นโล่งไปเบิด
ของเฮาติด น้อง แม่นบ่ น้องติดกัน น้องอยู่บนรถจอดรถนี่ไหม
เอาน่ะ น้องเมจิ
เนาะ
ข้างๆ นี่นะ เรามันเลี้ยงปลาเราอยู่หั่นเนื้อเราเป่าอยู่หั่น ระแวง เราอยากมันไปลอยปลาเรา ที่คุมมันควง ปลาแล้วอันนั้นจุหายไว้ เดี๋ยวเฮาสิเว้านะ ปลาหนองมัน หนองอยู่กลางทุ่งนั่น กับฮับหมา หนองกลางทุ่งแห่งหนองขี้หินแห่งมันห้อมปลาครับ ลองเห็นบ่ แม่นคือมันเรียกพบปลา บ่มีปลาสิ
ยังว่าอยากบอกอยู่ห้วย
เนาะ สม อยากสอนกูอีกว่ะ
สมแล้ว ไปหาค่า
ข้อยก็อยากบอกอยู่
สมมัน สมมันชั่วสิลักได้เด้ครับเนี่ย
ลักปลาเอาของ
ลักปลาเจ้าของไว้ต้ม หากินหมานบ่ทีมงานนี่ บ่อยู่ในครัวก็อยู่
ตู้เย็น
อยู่วัด
ตู้เย็น อายุหั่น เดี๋ยวจะไปปล่อยมันออกสู่เพลงสู่ฟังอยู่นี่เห็นบ่ ก็ซ้ำ เสียแต่เลยบ่คายเสียดาย <laughs> สุดเล็บไปนาน
ว่าแล้วบักหินแม่นมานำเฮ็ดหยัง ข้อยดำนาเอาเขา สิบ่แม่นเอาหินมานำ
บ่ ส่วนหลายมันสิมานำหินขัดเขา พวกหินอันมานำไฮ่นำนามันส่วนน้อยดอก เพราะว่ามาไฮ่นำนามันโรงสีมีแกงมีตะกองอยู่นะ ส่วนมันสิออก
ของข่อยมี
อันนี้มาได้ ถามว่ามีบ่ มันก็มีคือกัน แต่ว่าหากส่วนน้อย
รถเกี่ยวพอดีมันตกหลุมแข้งข้าง ส่วนเอาหินเขาเนาะ ก้อนถ้วยโป้มือก็มีเนาะ
ตัวมันยังบ่เวลาเฮาไปสีเขานั่น มันยังมีตะแกรงกั้นอันนี้ออกอยู่ มันจะว่ามันจะกินเรื่อยๆ บากกว่าแรงอีหลี มันจังสิมี เขาไปหินขัดเขามันบ่ จักเท่าใด จักเท่าใด จักเท่าใดกองเนาะ กองจะที่แรกนี่ แต่ว่ามันก็มี มันก็มี มันก็มีอยู่ แต่มันเป็นโรคสีกว่า ออกจากไฮ่นาเฮาอย่างส่วนไหน จักกองจะได้สั่นเนาะ เพิ่นสิมาฮอดโรงสี
โอ้ ครัวนี่มาเฮ็ดอยู่กระท่อมนี่ บ่แซ่บนี่ ก็คือบ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่ บ่ไปหาหมอ อยากบอกอยู่
อยากบอกอีหลีเว้ย
บ่ไปหาหมอนะลุง ชอบไปหาหมออะ บ่อยากไปหาหมอว่าซั่นเพิ่นว่า ตักใส่ทางนี่ เออ กูก็อยากบอกอยู่ <laughs> กระท่อมนี่แหละ แม่นบ่เพื่อน กูก็อยากบอกคือกัน มันอยู่กระท่อมนี่แหละ
กำลังฟ้อนกำลังม่วนกันอยู่เนาะ
นั่นละ กูก็อยากบอกอยู่ว่าอยู่กระท่อมนี่แหละ คือบ่ไปหาหมอนะ แซ่บบ่แซ่บ
โอ้ย ก็จังว่าอยากบอกอยู่ว่า
จักสิบอกว่าจังได๋ โอ้ย เนี่ยว่ามัน กูว่ามันปลาดุกเนาะ นอดหลังมันนี่แม่
บ่
รสชาติใช้ได้ แต่ว่าเสียงเดียวกูแซ่บ กูซ้ำกูกินผู้เดียว เท่ไม่เคยกินกู
หมายมัน
แต่คนอิ่มมาจิ
อิ่มใส่ ผมก็ได้ไก่มาเลยครับ ไก่ตู่มาอยู่ไก่ตลาด
ว่าตั้งใจ
มาโทมพอดีว่า บ่ได้โคว่า เดี๋ยวปลามา เพิ่นจะมาปล่อยพี้นะ แต่ว่าตุ้มโตมันตายก็มาเฮ็ดกิน จนสิลักมาปล่อยได้ครับผม
ลักปลาของ นี่แหละเพชฌฆาตนายก ตัวกินปลาได้เลยนี่ ไอ้ห่านี่ ปลาก็ใหญ่นี่ เขียวใหญ่นี่ งามเลย ชิบหายปะ
อ๋อ ถืกเบ็ดข่อย ปีเมื่อกี้เขาได้ค่าอีหลีปลา ใช้เงียบปลาขี้เดือดปลาเข็งน้อย
ปีนี้ข่อยก็อยากบอกอยู่ว่า เสียใจด้วย ปลานี่ เพราะว่าน้ำบกบ่ได้หนองใดก็ได้ มันมีปลาสิออกมาจากหนองสาครับ
ปลาหายากเด้อปีนี้
แต่เบิ่งบ่เชื่อข่อย ปลาเคยหลายนี่ ข่อยสิการันตีให้ได้เลยว่า ข่อยก็อยากบอกอยู่
อยากบอกอยู่ว่ามัน ข้าวน้ำซ้ำปลาสิได้กินบ่ปีนี้ อยากบอกอีหลี อาจสิมาหยังก็ปรากฏการณ์เอลนีโญ
เอลเขาโยเลยติ
เอลเขาโยแล้ว
แต่ว่าเขาว่า
3 ปี ก็ปี 69
เฮ็ดไปตาม
ว่าพอไปเช่าที่เขาเจ้า สถานการณ์ อันบ่อนน้ำท่วมนะ
มันสิเอาเงินใส่มาเช่า ให้กูถามแน่
อ๋อ ก็จะว่าอยากบอกอยู่ ร้านทองกันเด้
โอ้ย ข่อยก็อยากบอกเจ้าอยู่ บ่พลาดจักราย
<laughs>
จบข่าวเบิด อันนี้แหละมันข่อยอยากบอกเจ้า
เพิ่นก็ไปลำขอเขา
คือเป็นลักษณะนั้น
เออ คืออยู่
ลักษณะนั้นใช้ความสามารถอยู่เด้ อันลักษณะเขาร้านทองนี่มันความสามารถ อันนั้นเขาเอิ้นว่าคนสิ้นคิด
บ่แม่น เฮาเอาสร้อยไปจำ บ่แม่นว่าเป็นปล้น <laughs> อยากบอกอยู่
อยากบอกกันมาบ่รอดจักราย เพราะว่าอิหยังก็หม่องนี่ล่ะ
โอ้ เขา
ฟัง นั่นล่ะ
เอา พี่ปูเพิ่นยังร้องอยู่เลย หมู่พกปืนกระบอกโตย่างเข้าธนาคารเนาะ ย่างเข้าไป เพื่อนทรุดลงตายเนี่ย ถูกยิงก่อน <laughs> ผมก็ถูกจับซ้ำเลย
ทีนี้มันบ่รอด
ก็เลยว่าอยากบอกอยู่
น่ารักเลยนะ ล้านต่อหนึ่ง
เจ้าสิแล่นหันปานใด
เราตัวบ่เก่ง
โอ้ แซ่บอีหลีครับ อยากบอกอยู่
ตำรวจซุมื้อนี้
โอ้ย แต่ว่าปลาบวกนี่สาคน หนึ่งอะหนองพญาทอน หนองบ่าวแจ๊ หนองพญาก้าน หนองพญาหลอง หั่นมีแต่ปลาล้วนๆเลย
ก็เข้าใจใช่
กูสิไปประจำฐานอยู่ไฮ่นาคือเก่าเนี่ย
นี่แหละครับ บ่าวเลโคอยากบอกอยู่บ่ครับเนี่ย
บ่ มันก็ฮู้มาลองกินเอาเองด้วยมาเลย
อยากบอกอยู่คือเก่าล่ะครับผม
ข้อยก็อยากบอกเจ้าอยู่ แซ่บ มา แซ่บแต่เจ้าเบิ่งเอาโลด
สมเพิ่นนั่นหิวหนักนุกนาแรงอยู่
มันกับหู
<laughs> ปิ้งปลาบ่เบิดดอกครับ เพราะว่ามันไปแซ่บต้มปลาเพิ่นเด้อ
ว้าย ข้อยก็อยากบอกเจ้าอยู่
ครับ อยู่ดีมีแฮงครับ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีกันทุกคนครับ ฝันถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเด้อครับเด้อ บอกผมเนี่ยล่ะ ได้ตัวใดก็บอกเด้อ ตัวแม่นๆ สวัสดีครับ
ข้อยก็อยากบอกอยู่ เขาเจ้าว่าเลย